ยามเฮาลำบากยามเฮาจำเจมานะพึ่งบฮู้ทางที่พึ่งแลยบว่ามีเพิ่นปล่อยมาโลเทีนะแล้ว้าเอื่อยก็ขึ้นมาตลาดว่าเพิ่นบ่เคยทิ่มเอื่อยคือเห็นแน่เพราะว่าคือเพิ่นว่าเนี่ยเงินคำกำเกเพิ่นกะพูมพูมไว้เนาะเนาะงผับน้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมากอ่ะยังไงดูในป่าในดอนเท้องผับน้องเนาะ โดยก like ับสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอีฟซีเบิร์ตซูคุซูคนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบอกว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยต่างประเทศน้ำเน่ากันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบาเวียดบ้านเราคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพบนกับบาเวียดในมือนี้พ่อพี่น้องเอ้กับอยู่ที่บ้านหนองเป็ดไงน้องพี่น้องเนาะกับเมืองจำโพขวงสวรรค์นัเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาหาทาง อาเอ้ยบุญเพิ่นขอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้คือว่าถ้จังได๋เนาะคือมีพระผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่นบ่หรือจังได๋เนาะพงเนาะสิดินสิดอนบ่หรือจังได๋เนาะพงเนาะ่เรื่องยังมีแล้วบ่หรือจังได๋เนาะพี่น้องเอ้ยก็ต้องรอรุ่นรอชมนํากันเนาะพงเนาะก็อ่ามาเบิ่งดินซะก่อนอพี่น้องเอ้ยคือว่าล่ะเนาะอ่าโตอพี่น้องเอ้ยป้ะมากัน4คนอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ Ờ, oh, ta bao chít, bao khám. Nó phải trong người. Ờ, báo khám. sờ bài đi nó. No, ah, cứ dù bài dù đồn các thầy nè. Ờ, chít. bát đi bò. về hết buộc bò. Má nháng đế bà này. Phát. Diệp Nam mua qua đó hả? Má nè miếng chứ thì miếng bẩn này dò cái miếng cái miếng nè Vô dò quần đùn gì đó oh tam phi long cái gì đấy tam à sao à, bài đi sao bài đi bánh nó miếng cho vô tam vô cái thì miếng bẩn cái chỗ bẩn cái đây wow rồi tất sao bài đi gần con nói thật nó là phi mà bẩn à nông น้องเป็ดใหญ่เนาะบ้านบ่อคํานี่เป็นบ้านบ้านน้องเป็ดน้อยน้องเป็ดน้อยคือมีทางอาปรักผู้ใหญ่เนาะอยู่ทางสหรัฐอ่ากอบกัวอ่าผลนมคําสิงห์นายกิพรเอ่าเป็นได้มอบหมายอ่าเรียกงานเนาะทางบิเปนสะพานบุญให้แต่ว่าอ่าแลนงานในเรื่องเออที่ดินที่ดอนนะว่าไปถามเบิ่งโดยมีบ่ทางบิเองก็ได โอรมคุยกันกับทั้งไอกับเอ้ยเป็นเป็น,นระยะได้ละโยะน,นี่น่พอผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮู้ว่าที่ที่ดินนี้มันอยู่ในประมาณนี้หาปากระดงเพินพ่นพอซืาอได้เพิ่นก็เลยอ่าให้บ่จิตองดําเนินการอือ่อยังบ่ทันได้ซื้อให้เพิ่นด้มื้อนี้ด้โยแต่ว่าเรื่องงบเด้บ่จิตงบนมีแล้วโอ้แสดงว่าจดจาดเยเด้ฟัเนมีแล้วพี่น้องมีแล้วโถเนาะแสดงว่า ประสานงานกันดีขนาดพังเว้านี่นั่นแหละก็เฮาก็บ่ได้ไปบอกเขาดีจนฮอดน่ะขี้เือไปดอกเพราะว่าเฮาก็เรียทั้งนั้นนําแน่ก็เลยว่าให้เพิ่นได้ดําเนินการให้ก่อนเด้ว่านะน้อยนั่นะเนาะเนาะดูยูยุหูบจิต็ได้3บ่ถึานําเอง3เนาะโออ

ก็แน่นนันอยู่แต่นาเนาะมีแดนเทียงเดียวบ่จะแม่นมีแต่เียงเดียวน่ะได้อต้องมีเือนชานบ่ได้ของเมื่อบ้านเมื่อ2มันมีือนมีแของเมื่ออยู่บ้านเนาะอือๆๆนั่นน่ะมีานเอ้ยก็อยู่นนะนะถ้าว่าสิเมื่อบ้านเฮาบ่มีเฮือนเด้อบ่มีเฮือนกแม่นบ่มีดินกแม่นน่ถ้าเป็นไปได้นะ มีดินเรามีไม้ค่ะยังยังพอได้ปลูกเฮือนมันบ่เนอ่ะบ่มีบ่มีดินถ้ามีไม้ค่ะก็บ่มีบนปลูกคือเก่าค่ะน่นี่ค่ะมันสําคัญที่สุดเละนั่นะเนาะโอ้ยเป็นจังได๋แต่มื้อนี้คือว่าพากันมาโยกดินเทกดินคักแท ดีใจนะเพราะเมี่าวดีนะเราดคนน่ทีมาชื่อดินใหนะเก็เลยดีใจนะโดนเป็นพาไปบังดินพ่อมเอ้ก็เลยชนนมาเบิ้งนะดินตันที่นจะขายโดนเป็นดินตันนี่นะคนในบ้านแม่คนในบ้านนั่แหละนะเอ้ที่ขายดินเื่อโดนนเป็นเงินเกบนะมัดโนรคราคาได้บาเนี่ยประมาณสิล้านกบสิล้าน เนาะพี่น้องเลยเ้อเป็นเงินบาทนี่ตกอยู่ท่าไบาทเยนเออแต่เพรเป็นเงินเก็บเนาะสิบสิบล้านกียไดก็พอค่ะเอยู่นํานวกอโดยคือคือดินนี่เป็นดินพี่น้องว่าือยังไงพี่นงครับพี่นงทั้งปู่ พี่น้องทั้งปู่ทั้งย่าก็เจียงกันปนดทห่างเนาะได้กเนาะพี่น้องว่าซั่นจตาย่านะเอ้ยไก็เลยดีใจนะคโแต่มื้อนี้อันเอ้ยกเาะยงเอ้ยให้บ่าวเพิ่นมาเบิ่งาเิ่นํากันเนาะคืนทั้งเอ้ยได้ปรึกษากับผู้เจ้าของดินก่อนแล้วแม่นโอ้ปรึกษากับเพิ่นมาก่อนแล้วนะเอ้ย เยอูราคานะเย่าูดินก็ายถ้าได้กรบอกด้ยแล้วคองราคาเรียบร้อยแล้วเลยว่าเพิ่นเพิ่นแบ่งขายบ่แม่นเพิ่นแบ่งขายให้แบ่งขายแม่นนะนก้องเลยเนาะก็คือจากใช้ไปใช้ใชเอยดินนี่ควกว้างความยาวประมาณเท่าไรกับเท่าไรก็ม ความเาปัห mm. okay. um, ิมหาคชิมหาชิมหาคณชิมหความกว้างความกว้างชิมหาคุณชิมหาอ่อกว้างเงาชิมหาคุณชิมหาเนาะคนองเนาะเท่ากันเลยแต่ว่าทางนั้นนี่หอดหอดบวหัวโอ้โหุ่นแหะเนาะก็ถือว่ากว้างเติบใหญ่ใช่เนาะอยู่ใกล้มูกับบานี่แล้วใช่เนาะดีใจหลายๆดีใจอยู่บ่ดีใจอยู่ ใจเอ้อบ่คาดคิดว่าสิได้มาอยู่ในบ้านเมือ <Mechan ics> ันนโดยบ่คาดคิดอีกว่าเป็นไเพิ่นสิใสไปมคิดชนะเนาะก็ได้บ่ได้เคยคิดเลยอันนนยใจดีมีคตเก็มาบจหลายนงเอ้ยอาวแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางใดก็ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ดยินเสียงเพิ่นมาแม่ใหญ่ แม่ตาวิพรและปก็ลุงคําชิงนะดเจามาตลาดไนี่จะเพิ่นนงเอ้ยโดยคอมใจเพิ่นคอยเพิ่นล้ําวยคอยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเลยสาธุเนาะแฮงอยู่นําน้ํน้ําลานสาธุโดยนั่นล่ะก็คือได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้จักซ้ําว่าเพิ่นอยู่อ่าทางใดประเทศใดเนาะเอจ่าประเทศใดได้ยินแต่ชื่อเสียงทนโดยนั่นละ ເອົາກະຊນາອດນບິງນດນດມີຈນອນົກທຊມາຕະຫາດ ชาวปัจจุบันเป็นกระอยเลยมาตลอดเป็นเป็นอย่างนี้เอื้อยหลังจากได้ดินตัวนี้แล้วนี่คือเถียงให้เถียงหน้าได้ชิดจังงๆเตาะคือเถียงอยู่พุ่นคือเถียงให้เถียงหน้าเออแบบเนี่ยม่หันมังเอ้ยเพราะว่ยยามเออเอาไปเห้หน้าเอ้อใส่ได้พักได้สาวบนเทียงล่างนั่นเดี๋ยวบัดคือชิม่าพุกอยู่นี่เด้ิเฉียวใช้โต๊ะจะปั่นเนี่ยเอ้ะชิม่าไอ้พันธ์พยามพยามหาพยายามหาเคลรนิคเคลรหน่อยได้ หาตํานอนเออคิดว่าจุบเป็นเฮือนหลังนึงเนาะเอื้อยก็สิให้อ้ายเพิ่นมาพุกแน่นี่อ๋อจึงมาเป็นหลังไวใหญ่ก็ตามโด้อยู่ได้ได้ซ่นเนาะเจ้าได้นี่เด้ไม้ต่อก็มีเๆนี่เนาะาว่ามันฮอดุณดอกเนาะเวเนาะาอันใดอันไม้นําีบ่อ่าฮอดเบิดนํามื้อนี้เนาะเอนั่นล่ะคือสิบ่ได้ถ้าบ่ได้ก็ได้กระตก่อนเนาะอ่าพอได้มาอยู่ใกล้หมู่ใกล้คูว่าซั่นซะ นั่นหละคืออยู่พุ่นนะบมมีมูอยู่ก็อยู่ผู้เดียวโดยโดยทวายชีมาอยู่พุ่นมาบัดคืองามเห็นห้เห็นหน้าผัดผมมีบนอยู่คือเก่าเลยบ่าอดหามาเห็ดทั้งนี้ทั้งหากเนาะโดยโดยมาอยู่พี่ออกไปหน้าบมมีบนชนคนต๊ะโดย ได้อะไรที่หายอายก็พยายามได้ชิดได้เจ้าเก็บเมียนก็ได้ดูเอาไอเพื่อนที่หาหาเห็ดงานยังสบายนีมหาเห็ดเป็งานน้อยได้งานชวนน้อยโดยโอ้ยยังมีงานอยู่ฉันน้อยยังพอขีดเห็นอยู่เห็ดงานขึ้นอ้อยขึ้นยังอ่าเป็นเป็นยังได้บาดยากนอนเลยโอ้เจ็บท้องอ่าจังได้สพาไปหาแพทย์หาหมออยู่บ่ nó nhỏ con cái đây nó tham thay tháng ai phân con nên là phân đường ấy cứ ngang cứ nói là phân hải văn thầy quá ai là đẹp phân vang tâm nền hay là lầy ngoài quay đến ô nhám nhám chuẩn noi nó phân hải chuẩn nói nhám chuẩn วันละ25นะวันละ25มื้อละ25,000บาโอ้ยน้องครับน้องเอ้ยถ้าว่ามื้อใดโชคดีงัวหมอเวไปใกล้ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะแน่อนั่นล่ะแต่อ้ายก็พยายามเฮ็ดหัวแถวมันแพยายามบ่อยากให้งัวควายเข้ามาใกล้นะโดยเอานั่นล่ะขอพี่น้องเอ้ยิดสทั้ง่เบิ่งงัวเบิ่งควายเข้าเนาะเบิ่งนี่เนาะรักษาของเพิ่นนั่นแหละเนาะรักษาของเพิ่นแล้วรับงานพ่นแล้วโดยคื หาปูหาปลาขายไปน้ำก่อนละ่ะเนาะแล้วก <นะ S 2> ็หาปูหาปลาขายไปน้ำโนอะไรปูอะไรปลาน้ำหัานแล้วโน,วนนี่ใกล้สวนโบได้อะแต่ว่าเอ้าอยู่ใกล้กันกับสวนน้อยเนาะบอนหาปลาด้านไว้ก็มากินน้อยโดนนั่นละ่ะไว้เป็น้องเอ้ยเนไม่ไม่ในนี่เช่นยังไงาว่าได้ดินตัวนี้แล้วนี่ไม่นี่เนาไอ้ตัดไว้เพราะว่าไอ้ตัดไว้พยายาม ขุดเตาอะไรหนินะเต้าเป็นไม้แบบขุทนี่ยามันขุดตัวใดมันขิ้ได้เนาะตัวใดมันซื้อกปล่อยตัวใดมันซื้อได้ยัดไว้กองไว้พยางอะโดยโดยมีแต่ว่าตัวใดมันขุดมันเคี้ยวเนาะกับชีพุทธเห็ดทานเผาทานมาขายอีกไได้เงินม่ขายได้เงินคือเก่าแต่ว่าตัวใดมันซื้อกับเห็ดหัวเนาะเพราะว่าซื้อดินมาแล้วก็ต้องได้พังรักพังอย่างบดดินโตเพิ่นเห็ดทางนี่ใช่ หอมทางนี่สิจังได๋สบานนีบ่ตันทาเพิ่นบ่บ่เจ้าของดินบอกให้บ่เป็นหยังเพิ่นให้ไปเฮ็ดทางให้เข้าไปางใอโดยมีแต่ว่าลีกางให้ทางากเลยลว่าดินดินระเบิดบ่นั่นดินระเบิดนี่รเบขายเออโอ้เนาะยบ่งขายสิได้เนาะบ่เวดเนาะย บ่าง <muitas S 2> ่ายกัเล่า <fe> ก <Jean> no, yeah. ับ่มมาอยู่ก่อนนะนะแต่บ้าดมันโอ้คือเพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วเพิ่นเ่ยไม่เอาคือเต็กก่อนเนาะเออโดยโดยคือแถวน้ำนี่ในแผ่นดินเพิ่นเบิดเลยบอแน่โอ้ทุกบอกคำเพิ่นคือมาได้ดินลายเทนเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นมืัอนี้ไปใช้จ้าของดินเพิ่นเจ้าของดินนั่งกินเหล่าอยู่กันเด้เมาบ่เมาโอ้เพิ่นเมา โดยนั่นแหละเลยให้ทายง่ายเพื่อนทุกเอวเนาะพามาเบิ่งก่อนมือนี้แต่ยังมีท่านฮอดมึงฮอดย่านนิดเนาะแต่ว่าเจ้าของดินเพิ่นมาน้ำยัาะแห้เพิ่นเท่เพิ่นซี่เจงให้เบิ่งเนาะว่าค้าใส่ไปใส่แต่ว่านี่มีแต่ว่าพากันโยกเองแต่ว่าเพิ่นให้อยู่บนนี้เนาะแม่เพิ่นโยกให้เบิ่งเพิ่นเท่ให้เบิร์นแล้วโดนคุณทิมาเลยทิมาคุณทิมาแต่ว่าโต๊ะฮอดบนนี้เนาะด้วยแต่ถือว่ากลุ่มตืออยู่ที่หนองบัวคำเนาะ ในราคาสิบล้านกิ่พอพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าบ่อนักนวงปันไดเราเพราะว่าดินส่วนนี้มันแพงน้องเลยไอ้ขอขอนเพิ่นแล้วเพล,ล,ล,ลักลักๆนะเพิ่นว่าเราจะขายสาวล้านแม่นบ่นแต่บัดน,นี้นะัดตอรองกันอ่าตกมาอยู่สิบล้านกิ่ก็ถือว่าเบาไปอีกเติบหนึ่งเนาะถ้าว่าสาวล้านนี้ไอคิดว่าอย่างไรแพงพูดเหม่นบ่คิดว่าแพงคิดว่า มันบ่เหมาะสมนะโดอมันแพงอีกมันโนนนะเออแต่ว่าแต่ว่ามักอยู่บ่มักอยู่บ่ดินตอนมักอยู่จริงมักเนาะอ่าเพราะว่าอย่างใดถ้าว่าเฮาสิเลือกหลายอ่าบ่อนได้ดินงามดินยังเกินไปเฮาก็บ่เรื่องเงินเนาะอ่าบางทีอ่าอันนี้เพิ่นก็ขายแพงบางบ่อนเพิ่นก็ขายถืกเพราะว่าละเพิ่นก็เบิ่งตามหน้าดินคือกันจ้า แต่ว่าคือทั้งนู้นพุ่นได้จ้ะพ่นโบได้แบ่งขายโบโอ้คือกันเออแต่ว่านี <t <t ่พ่นว่าแล้วก็ให้ตามงบให้ตามงบเบื้องต้นเนาะเป็นอะไรเป็นเจ้าของดินพ่นโบนะบ่บแมนอ๋อเด้เรื่อนมีเลยบอลจอดรถอือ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 แต่ว่าฮะ นายบุงในบ้านได้เนาะบัดน the ี้น yeah. mm ้าพได้เนาะมีแต่ว่ามื้อมือใดในบ้านเพิ่นพร้อมเนาะก็มีแต่ว่าหาจังได๋โทรให้ทางทีมงานเข้ามาอีกมันได้าว่างเนาะเออนั่นล่ะหามึงหายามเพิ่นว่างโดยน้พี่น้องเนาะอบ่ํากทีมงานก็มาจังได๋นดีนําินดีนําเนาะอ่าตตก็บ่ได้จักจังได๋ว่าทางบ่จิตเพิ่นน่ะมีงบมื้อนี้นะ่ แล้วว่าทางบอจิตพ่นว่างบมาพอมแล้วโอ้แสดงว่าจวดจ้านห้เงราบินงบยังว่าอีกแบบนึงเนาะโยืองงบมาได้พี่น้องเมาเชฟบอลงบาเซฟบอลงเซฟบอลงนพัเลยเลยไบมีฮานอยบอิฉอโดยโดยเนาะบอติคนเมาเนาะคนเมาบัดจะกวดแล้วพอตูมันนี่บ้าท้อ

กิ๊กๆไปแล้วไปจักหมอหนาหน่อยโอ๋นั่นแซ่บได้กินกินอย่างเดียวเนาะโอ้ยกินเลยบ่บ่เมาบ่บ่เมาบ่จักเมาอยู่บ่พอดามพอดามเออบ่พอดามแล้วด้เออเนาะพอพี่น้องเอ้ยทอทเนาะถือว่านักนวงอยู่เด้เนาะอเพิ่นเจ็บท้องจัมือแล้วก็เอ้ยเจ็บมเช้านีล่ะโอแต่ว่ายังบ่ได้พาไปหาแพทย์หาหมออยู่ โอ้ยเนาะเอาไปซื้อยามากินอืๆๆๆอ่าได๋สิบคําเฮาสิประมาณนี้เด้อยเนาะก็มีแต่ว่าอยากให้อ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะขอบุญขอบคุณทั้งอ่าักผู้ใหญ่เพิ่นขอบุขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายเด้อแงรงเพิ่น มีสุขภาพแข็งแรงจ้า <looked> ถ <desserts> <men> ูกจ <chamber> <m uch ders> ้าถูกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมือหนามือในใชเลยมือหนามือในเนาะจะเข้ามาเยี่ยมมายามไม่ดูปะแต่เนาะเอาสบายดีเลยสบายดีเด้อเนาะสบายดีอ่าถูกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปะน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกยคือสิประมาณนี้แหละเนาะอ่าขอบขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเอฟซีเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เขามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาคลิปของเบาเวียดไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยไทยนี่ก็ต้องคอยพ่อพี่น้องอยู่ดีมีเงินมืดสุขสุมสุขคนควเจ็บจะได้ความใครอย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ตั้งใจมุ่งมั่นารถนาเด้อเนอาะไทยนี้เบาเย็ดเองก็คือเจ้าของคำว่าสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องพันธุบยบาย